สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สุคนนะครับผมมื้อนี้มาพ่อกับบ่าวแดงคือเก่านะครับผมมื้อนี้มาจากต่างจังหวัดพุ่นนะกระเป๋าก็ยังคาอยู่ครับผมสิจอดกินเนื้อนะครับผมอยู่ไอ้ร้านชิลิชัยบนฟาร์มนะครับพี่น้องได้ผ่านไปผ่านมาอยู่อ่าผ่านจังหวัดสารคามนะครับผมอยู่อำเภอกันทรลักษ์วิชัยนะครับผมนะพี่น้องเดี๋ยวผมจะพานะครับผมพี่น้องทุกคนเข้าไปจุเจ็บแซบได้ยินข่าวว่าเคียงเนี่ยเคียงเนื้อสดใหม่ทุกวันเปิดมาเปิดตั้งแต่เวลานะครับผมหกโมงนะครับผมถึงสามทุ่มหกโมงเช้านะครับผมถึงสามทุ่มเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งบรรยากาศในร้านกันเลยแล้วกันครับผมไปร้านนี้มันจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาจะกินเนื้อสดก็ได้นะครับผมเขาอยากกินแบบปิ้งย่างก็ได้นะครับผมมีทั้งสดมีทั้งสุกนะครับผมพวงนมงัวนะครับพี่น้องหอมๆเหลืองๆสดๆใหม่ๆตามมาเลยครับผม นี่ โอ้สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับโอ้เบิ่งเนี่ยพี่น้องพี่น้องเคยเห็นมาปกติย่างพวงนมเนี่ยมันจะไหม้นะครับผมมันต้องกินไฟอ่อนแล้วก็ใจเย็นนะครับพี่น้องนี่คือความอร่อยอร่อยนะครับผมเนื้อนะครับผมจะไม่ใช่เนื้อโคขุนนะครับผมจะเป็นวัวบ้านแท้ๆนะครับผมวัวบ้านเฮาแบบเลี้ยงตามทงไห่ทงนาคุณภาพของเนื้อไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับพี่น้องมันเหมือนแบบว่า วัวเฮาไม่ได้กินหญ้ากินอย่างหลายแล้วมันได้เดินย่างกิน มันก็เลยสีแซ่บกว่าเนื้อเฮาขุนทั่วไปปกตินะครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปกินแซ่บๆกันเลยนะครับผมไปเบิ่งว่าบ่าวแดงจะจัดเมนูอย่างแน่มื้อนี้นะครับผมไปเดี๋ยวตามบ่าวแดงมาเลยครับผมไป ไอ้วะ
สวัสดีครับบ่าวแดง
เอ้า
เฮ็ดหยัง
โอ้สวัสดีครับบรรยากาศข้างในร้านนี่ได้บ่นี่จ้าชาติ
โอ้ ครับ
คุณน่ะเนื้อ
นั่นเห็นว่าทำแม่คือว่าไม่กินเนี่ยเพราะว่า
มามาครับแม่
โอ้มื้อนี้คือได้มากินทางไหนเนาะครับกินเนื้อที่ไสน้อยเนาะ
มาเปิด ร้านอยู่นี้โอ้วาวยอกวาวยอกครับมื้อนี้มีโอกาสนะครับผมได้ผ่านมา แวะกินเคียงเนื้อแซ่บๆนะครับผมอยู่ สารคามนะครับพี่น้องเพิ่นมีทั้งเบิดสามเคียงบ่ได้จ่าชาติ
ครับ
เคียงหนึ่งอยู่ไสจ่าชาติเอาที่ไปต้องการจำได้อยู่บ่
ก็มีนะครับเขียงเขียงแรกนะครับอยู่อยู่แยกทางตลาดย่างตลาดเป็นบ่
จำได้อยู่บ่ อ่าถูกต้อง
โอ้อยู่
นะครับผม
อยู่แยกย่างย่างตลาด
แม่นครับเนื้อใหม่สดทุกวันเคียงที่สองอยู่ไส
เขียงที่สองอยู่บ้านหัวหน้าค่ำหมดเลยครับอยู่ทางทางเขาขอนแก่นหมดเลยครับแม่นว่าบ่แดง้เนาะ
มาน โอ แสดงว่าความจำแม่นนะนี่
แสดงว่าผมว่าท่านในวิทย์เนาะ
ยังยังยัง
<laughs>
อันนี้เคียงยังนี่เคียงที่สามเห็นว่าครับ
อันนี้เขียงอยู่กันทราวิชัยมันครับเนี่ย
ครับเคียงนี่จะเป็นเขียงกลางนะครับผมเคียงหนึ่งอยู่พุ่นเคียงสองอยู่นี่เคียงสามอยู่หันเนาะ
ครับ ครับแล้ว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 เขียงเขียงนั่นเนี่ยครับนั่นพูดไหม
อะ อันนั้นคนละเขียงแล้ว
คนละเขียง
แหม
<laughs> โอ้
จ่าชาติตีตะเมื่อนี้ขอเล่นมันก่อนนะครับ
อัน อื
เสือเสือ
ครับ
เนื้อเสือ เอาตับหวานเนี่ยเนาะไข่ลังเบิร์ด น่าประทานโอ้ยเบิ่งตับเนี่ยจ่าชาติเอ้ย
อาเป็นแต่เสียบเลยครับเนี่ย
โอ้ยเฮ็ดอะไรเนี่ยมื้อนี้ผมเฮ็ดแจ่วข้นนะครับพี่น้อง
ครับ
เฮ็ดแจ่วเหนียวบ่แม่นแจ่วสดมื้อนี้ครับผม เบิ่งแจ่วครับคุณนะ
โอ้กิน
บายใส่กับข้าวเหนียวโอ้ย อื้อหือ แจ่วนี่จ้าชาติปรุงนี่บ่ได้ชิมเลยนะพี่น้องเอ้ย มาตรฐาน
อืม
ตับ
โอ้
อืม
เป็นไงครับบ่าวแดงรสชาติเป็นไง
บ่ผิดหวังครับ
อืม
เนื้อมันสดแห้งก็ดี
ครับ
ผมบอกเลยครับ อืมเบิ่ง แต่ญาติเนาะ โอ้ เบิ่ง แต่ญาติเนาะ โอ้ ละลายได้ปากเลยครับ
อืม
ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะนี่
ครับ
ขออนุญาตกินแซ่บๆหน่อยได้มันหิวข้าวแห้งๆนะครับผม มาจากต่างจังหวัด กับจ่าชาตินะครับผมมาแต่เฮ็ดธุระ ก็เลยได้ยินเขียงเนื้อเนี่ยเพิ่นเพิ่นเว้ากันว่าแซ่บนักแซ่บหนานะครับผม
เพิ่นว่าช่วงช่วงช่วงบ่ายสองบ่มีหม่องจอดรถได้ครับบ่าวแดงเนี่ย
แม่ครับ
เนื้อแล้วมาตรฐานแห้ง
เขียงเนื้อไอ้สิริชัยยะบุญฟาร์มนะครับพี่น้องเนี่ยเบิ่ง
ครับ อืม
บรรยากาศในร้านเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้กินเคียงเนื้อตัวเนี่ยเพิ่นน่ะลูกค้าเพิ่นก็มาพร้อม
บ่ได้กินเคียงเนื้อกินแต่เนื้อ
อ๋อ กินแต่เนื้อเนาะบ่ได้กินเคียงเนาะ อืม
คุณแม่เพิ่นสิเปิดแอร์ให้อยู่ได้
ครับ
ผมว่ามันต้องเปิดดอก
บ่ต้องเปิดหรอกเนาะ
มันจะอลังการพวกแต่นี่ก็อลังการเลยจ้าชากับเบิ่งแต่เนื้อเนี่ยเป็นหยัง
เออ ครับอืม
เบิ่งตับ
โอ้เกี่ยวไหม
มันหมักบ่ายแล้วนี่แล้วมันค่อยครับ กินพร้อมจู้พร้อม มึงครับความงามื
อ ม โอ้ยบักเผาครับน่ะ
ปกติผมบ่รู้ได้ว่าผักบุ้งกินกับก้อยกับจุได้เนี่ยจ้าจ้า
ครับ
เปิดพร้อมมาแล้วบ่
<laughs> เมียหายยังก่อนเมีย
เดี๋ยวแต่หอมผมนี่แหละแม่ไอ้บ้านี่
<laughs>
เอา บ่ผิดหวังนะครับผม
น้ำโค
อืม
นี่ค่ะ
อยากให้พี่น้อง ผ่านไปผ่านมานะครับผม แวะกินแวะซิมก่อนครับกินข้าวอิ่มๆแล้วค่อยกลับบ้านนะครับผม ผมไม่น่าเชื่อได้ว่า
อืมว่าลูกโดดมาให้แล้วนั่น
อืมขอบคุณครับ
โอ้แต่แม่เอาลูกโดดมาให้แล้วโอ้
ร้านบรรยากาศแบบนี้เนื้อจะสดขนาดนี้นะครับผม
กินเป็นตะแซ่บใส่กินน้ำเนี่ย
เอาแม่แม่มาจำจะครับได้เบียร์
มาไหมครับ
โอ้ยเสียดายลมเล่นไปนะเอ้ย ไป
ปกติ เกียงเนื้อต่อกลางเย็นมันจะบดสดแบบนี้นะครับผมอันนี้คือเพิ่นลงเนื้อตอนเช้าเลยครับ
สองอันแล้วนั่งกินเขาอยู่ มันมันมันบอก
สดใหม่ทุกวัน
หัวบางเลือดต้องเอาไว้สองสองมันบอกแย่ไว้อย่างเงี้ย
ชาชาติน้ำลายแตกแล้วนะครับเนาะ
เอ้ยผมมาจะถามเบาแดงด้วยเนี่ย ผมมาจะถามว่าเบาแดงว่าเสียบบ่นะ <laughs> โอ้เสือไหม
มันกรุบกรุบเหมือนจ่าชาติ
อืมเป็นเป็นแต่เสียบของน้องเบาแดงเนาะ
มาน้ำกัน ยังไม่ได้กินข้าวก็เลยเจ้ากินข้าวกับจ่าชาตินะครับผมแต่ว่า
ครับ
จ่าชาตินะ ให้ผมกินก่อนเพิ่นถือกล้องให้ครับเปลี่ยนกันจ่าชาติสิหิวได้ไหมผมสิอิ่มมาเนี่ย
ครับ แต่ว่าผมถามว่าเบาแดงว่า เสียบบ่นะ
คือผมเคยเห็นจ่าชาติเนี่ยเนาะตี
อืม
กินอ่างลูกแต่ว่า
เกือบบ่ เกือบบ่มีชีวิตรอดไหมครับพี่น้อง มาวันนี้ครับจ่าชาติรถผมมาเบรกแตกครับ
เดี๋ยว
ผมโบน่าเสื้อนะครับผม โบน่าเสื้ออย่างพี่น้องเพิ่นนะเจ้าของคนเดียวกันนะครับผมเพิ่นเปิดเคียงสาม สามเคียงเลยครับ เนื้อสดทุกเขียง นะครับผม ผักบุ้งนี่กรอบๆเลย
เป็นแต่หวานเนาะครับเนาะ
บรรยากาศในร้านกับคักๆเลยพี่น้อง สุดยอดเลยครับ
ไอ้ไอ้บอกมันเอาเพียเอา
เชื่อดายไม่กล้าใช่ นี่เลยตัวแซ่บมันหอม ซอยเองแซ่บเอง โอ้ ผู้ใดอยู่แถวสารคามมาได้พี่น้องเด้อหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียง หรือว่าพี่น้องเดินทางผ่านจังหวัดสารคาม เดี๋ยวบ่าวแดงจะเอาไอ้ ไว้ให้ใต้คลิปร้านผมอยู่ใส่อยู่ใส่พี่น้อง search มาเลยรับรองมาถูกแน่ๆ อืม วันนี้ผม search มาครับ มาได้เห็นตุลากับจ่าชาติ ผมก็เขียนมาเคียงเนื้อ พื้นที่ใกล้เคียงขึ้นเคียงเนื้อนี่เลยครับ วันนี้พี่เพิ่นพาผมไปไอ้ ไปเบิ่งเคียงเนื้อเพิ่น เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้มีเคียงเดียวได้บ่าวแดงเพิ่นเป็น เอฟ ซี นะครับเพิ่นพาไปเบิ่งมีสามเคียงมีแต่เคียงสดๆนะครับผมเคียงใดแน่พี่น้องเดี๋ยวบ่าวแดงจะเอาข้อมูลมาให้พร้อม จริงๆบ่าวแดงครับ อินเสิร์ตรูปภาพไว้ให้เบิ่งเลยแหละตอนต้นคลิปนะครับ โอ้ลืมนี่เลยครับเนื้อสัน
เนื้อสันบ่ครับ
แม่น เบิ่ง เพิ่นสิเสียความรู้สึก อ๋อตัว โอ้ยปล่อยดิจ้าชาติเอ้ย เนื้อสันเนื้อสัน นักแผ่นใหญ่งามครับ ผมจะปาดใส่กับเสือเบิ่งอะนะ ก่อนที่สิลง คลิปลาพี่ลาน้องเบิ่ง ยอด พ่อย
อืม เนื้อก็หน่อยนะครับ
เนื้อมันบ่เหนียวไหมจ่าชาติ
ครับ
สิหั่นเนื้อซี่โครงแล้วเอาเขียงไป เอาปั่นเขียงไปโค้ง ไปหาเขียง
เนี่ยยังแบบว่าเหนียวหนึบๆได้ได้ลิ้นเลยได้ปากเลยครับ เอา เอาละพี่น้อง ดูจ้าชาติครับ เป็นหิวเข้า นะครับผมฝากพี่ฝากน้องนะครับผมพี่น้องคนใดผ่านไปผ่านมานะครับผมทางสารคามแวะมากินมาชิมในเคียงเนื้อสิริชัยยะบุญฟาร์มนะครับพี่น้องผ่านมากินมาชิมได้นะครับผมเพิ่นมีสามสาขานะครับผมหลักๆเลยตอนนี้ที่ขายดีเป้งๆนะครับผมคือผม search เบิ่งปุ๊บก็ขึ้นเลยนะครับผมประกันใหม่สดนะครับผมบ่าวแดงมาการันตีให้อยู่ร้านเหมือนแล้วนะครับผม มาการันตีให้ถึงที่นะครับผมสดจริงแซ่บจริงนะครับผมบริจกตามีพวงนมมีหลากหลายนะครับผมนมงัวอย่างกับมีนะครับพี่น้องฮะขอบคุณขอบคุณนะครับผมพี่น้องแวะไปแวะมากอ่ะ กดไลค์กดแชร์บ่าวแดงเด้อครับแวะเอ็นคลิปนี้ครับ ลาพี่ลาน้องไปเพียงสมีก่อนนะครับผมขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขสุขคนนะครับผมนอนรับ ก็ให้ได้เงินหมื่นนะครับผมนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้องแบมือใครได้แก้วมันนี่โชว์โทษให้ก็จะได้มาผ่านนะครับผมสุดท้ายได้สุดนะครับผม ขอบคุณนะครับผมมือกล้องนะครับผมจ่าชาติทุ่งกุลานะครับพี่น้องมาน้ำกันนะครับผมกับจ่าชาตินะครับผมขอบคุณขอบคุณเพื่อนนะครับผมที่เป็นมือกล้องให้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมยันปลายคลิปนะครับพี่น้องฮะลาพี่ลาน้องไปเพียงสมีก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ